สวัสดีครับ เดี๋ยวจะมาดู เตอร์เชื่อมชุดสีนะครับ มาดูพร้อมกัน เอาเลย
นั่น
เอาถนัด เอาฝั่งไหนไปฝั่งไหน
นั่นแหละ
กด ช้าช้ากดลึกๆกดลึกๆก
โอ้ยโดนตา
ดลวดเชื่อม เป่าด้วย กดลวดเชื่อมแรงๆเข้าไป กด กดเข้าไป กดที่เราจิ้มใส่เข้าไป ใส่กดแรงๆหน่อยดิ กดเข้าไปลึกกดลวดเข้าไปลึกๆลวดกดลงไปลึกๆ ตัด ฝั่งนี้
โอ้ ควันโดนตา
เส้นเนี้ย
เส้นเนี้ยเหรอ
กดลึกๆลวดกดลงไปหนักๆเลยลวด อันนี้เตอร์เตอร์นะครับเตอร์เตอร์เชื่อม กดลงไปลึกนั่นแหละ จิ้มหัวแรง แล้วก็กดลวดลงไปนะครับ จิ้มหัวแรงลงไปก่อนดูนะครับเนี่ยใช้ได้เลยเนี่ย จิ้มแล้วกด หนักๆหน่อยเวลากดลวดกดหนักๆ
ตัดนะ
อันนี้อีก นี่เส้นนี้
โอเค ตัดตรงนี้แล้วกัน
ลวดนะกดหนักๆ โอเคใช้ได้ ตัด ยิ้มดิ นี่นะครับเตอร์เตอร์เชื่อมนะครับ คือเชื่อมออกมาแบบนี้นี่คือใช้ได้เลยนะครับเนี่ย กดฝังลงไปเลยนะครับลวดเชื่อมเนี่ย สวัสดีครับ